อ้าวรั่ว สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย P.channel นะครับ ถ้าภาชนะพลาสติกรั่วแบบนี้เห็นไหมครับ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งโหรั่วเละซะขนาดนี้ ดูสิแบบนี้แก้ปัญหาอย่างไร ภาชนะพลาสติกแตก ภาชนะพลาสติกมีหลายราคา บางชนิดก็มีราคาแพงแบบนี้ครับ ถ้าแตก ใช้การไม่ได้ส่วนมากเราจะทิ้งกันหมด แต่ผมมีวิธีการแก้ปัญหาให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง โดยการทำแบบนี้ เราจะทำให้ภาชนะพลาสติก เรียบเนียนติดกันแบบนี้เห็นไหมครับ และเรามาใช้สิ่งนี้เลยครับ ผงซักฟอกโรยเข้าไปบางๆเป็นเส้นตรงๆตรงรอยแตก เสร็จแล้วเรามาใช้สิ่งนี้กันเลยครับกาวร้อนกาวช้างใช้ได้หมด หยอดเข้าไปตรงรอยที่เราโรยผงซักฟอกไว้ครับ เห็นไหมครับเดือดเป็นปฏิกิริยา ทำให้พลาสติกติดกันนะครับ เราปล่อยทิ้งไว้สักพัก เราปล่อยทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเราก็นำผงซักฟอกมาโรยทับอีกครั้ง แล้วใช้มือเกลี่ยหรือว่าตบลงไปแบบนี้ ทิ้งไว้อีกประมาณสองนาที ใช้กาวร้อนหยอดลงไปที่เดิมอีกหนึ่งครั้ง นี่เป็นแนวทางดีๆในการแก้ปัญหาภาชนะพลาสติกแตกรั่ว และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย P.channel ได้เลยครับและผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับถ้าภาชนะพลาสติกที่มีราคาแพงเราแก้ปัญหาได้ด้วยทีนี้แตกรั่วก็ทำแบบนี้ได้เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้อีกสักครู่ ตอนนี้ผ่านไปประมาณห้านาทีเดี๋ยวเรามาจับกันดูนะครับว่ากาวร้อนที่เราหยอดไว้แห้งหรือยัง แห้งแล้วครับไม่ติดมือเรา ถ้าเกิดว่ากาวร้อนแห้งแล้ว ถ้าเราอยากให้สวยงามหน่อยนะครับ เราก็นำกระดาษทรายมาขัดครับ แต่วิธีนี้นะครับ ถ้าเราจะนำไปใส่อาหารนะครับ เราจะต้องทำด้านนอกเท่านั้นนะครับ ด้านในผมไม่แนะนำนะครับ เมื่อเราขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วดูนะครับว่าภาชนะพลาสติกที่เราซ่อมแล้วนะครับ น้ำจะรั่วหรือเปล่า ใส่น้ำเติมลงไปเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำนะครับ อย่างคลิปนี้ภาชนะพลาสติกแบบนี้ ถ้าเราซ่อมเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาใช้ต่อได้ โดยที่เราไม่ต้องทิ้งเห็นไหมครับ น้ำไม่รั่ว